สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไตไต พี่น้อง พามาดูความสวยงามของดักดอดากวะดอกซากุระ ในประเทศ เยอรมนีพี่น้องกำลังออกเนี่ยอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ มองจากต้นไปนะพี่น้องมันออกมาดิ ออกเต็มหมดเลยพี่น้องนี่เห็นไหมคะนี่ โอ้ยซากุระบ้านยายก็มีเด้พี่น้อง เขาเอิ้นดอกอหย่างไม่รู้ละยายก็เรียกซากุระเพราะมันสวยงามมากนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังหล่นพี่น้อง แล้วก็ผึ้งนะพี่น้อง เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะผึ้งเต็มพี่น้องมันมาบินตอมเกสรอะไรประมาณนี้พี่น้อง โอเคค่ะสวยๆงามๆจากยายไตไตเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมคะโอ้งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย สดชื่น อ๋อพี่น้องเอ้ยงามหลายงามขนาด งามแต๊งามว่าพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมีความสุขทุกคนนะคะเช้าเช้าวันพุธค่ะกับยายไตไต